อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาทำ part ต่อนะครับของจักรวรรดิญี่ปุ่นจงเจริญนะครับ ก็เป็น part ที่ ยี่สิบแปด มั้ง <laughs> น่าจะ ยี่สิบแปด นะเอ่อ ตอนนี้โดยรวมแล้วในแนวรบอเมริกาก็ถือว่าเราลุกลุกไล่เข้าไปได้อยู่บ้างนะครับอ่าได้ลึกขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ยังติดปัญหาเรื่องการส่งเอ่อกำลังบำรุงนะครับ สายเสบียงมันคอยจะขาดอยู่เรื่อยเลยนะครับ แล้วก็อเมริกาเนี่ยมันผลิตเอ่อพวก เอ่อกองกำลังใต้ดินนะครับมาฝังไว้ในดินแดนฝ่ายเรานะครับทำให้มันอาจจะปลุกขึ้นมานะครับกบฏขึ้นมาได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมก็ พยายามไล่ๆไปนะครับ แต่ว่ามันก็ไล่ได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าเวลาลบทีนึงเนี่ย ไอ้พวกความพร้อมหลอดเขียวมันก็จะ <laughs> ลดลงไปนะครับ มีบางจุดที่เหมือนจะอาจจะแตกนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดหนึ่งนะครับนอกนั้นก็ไม่น่าจะแตกน่าจะยันได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็น่าจะยันเข้าไปเอ่อลุกเข้าไปได้นะครับ เอ่อ ส่วนปัญหาทางทะเลเนี่ยไม่ไม่ไม่มีนะ ส่วนใหญ่แล้วไม่ไม่เจอการรบทางทะเลหนักๆนะ แต่ว่ามันก็มีการจมเรือสินค้าได้บ้างนะ ก็ซึ่งมันเป็นเรือสินค้าสหรัฐนะที่ส่งไปจีนเองฮะ เออแล้วจีนเนี่ยมันปลุกทหารมาได้พอสมควรแล้วเนี่ย มีทหารเอ่อสามแบบเลยทีเดียวนะ ก็ผมก็เลยเอาหน่วยเฉพาะกิจเข้าไปก็คือหน่วยที่ผมเพิ่งเพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยแหละนะ แต่ตรงนี้โดนล้อมไปแล้วนะครับ ไม่ไม่ดีเลย เพราะว่า เอ่อท่าเรือมันอยู่ตรงนี้นะครับ สายสายส่งกำลังบำรุงมันก็คือมาจากท่าเรือนะครับ ต้องขึ้นที่ท่าเรือแล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันขาดไปแล้วนะครับ โดนตัดขาดไปแล้ว ผมก็จะมายึดเมืองท่าตรงนี้นะฮะซึ่ง เป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ด้วยนะครับ อ่า มันจะทำให้จีนยอมแพ้ไวขึ้นนะครับ ตอนนี้จีน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ใกล้ยอมแพ้แล้วนะฮะ เอ่อมันก็ถือว่าใกล้ยอมแพ้แล้ว เพราะว่ามีจุดยุทธศาสตร์อยู่แค่สองจุดเท่านั้นนะครับ ก็คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ซึ่งนั่นแหละอย่างว่า เอ่อเดี๋ยวเอเชีย ไหนวะจีน นี่นะ เดี๋ยวสนับสนุนเอ่อรถเอกภาพแห่งชาตินะฮะ แล้วก็ผมจะขนเรือกลับเอ่อมาทางนี้นะครับ เอซีอ๋อยังผลิตอ๋อยังอืม เอ่อพวกนี้ไม่แจ้งเตือนดีกว่าเนาะ มันเกะกะนะครับ อ่าโอเคเอ่อขึ้นเรือนะครับ ก็ มายึดจุดยุทธศาสตร์ตามเคยศัตรูพยายามตีเข้ามานะครับแต่จะเห็นว่ามันมีแถบแดงขึ้นนะครับก็คือเสบียงหมดนะฮะ เสบียงหมดไปแล้วนะครับน้ำมันหมดก็คือเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็หลอดเขียวมันจะยุบไวเอ่อยุบไวนะครับ ตรงนี้เราจมเรือได้เนาะ จมเรือของอเมริกาได้อีกแล้วนะครับเป็นเรือเรือเรือคอนวอย เรือขนส่งฮะ อืม อ่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่อ่าใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอายกพลขึ้นบกไป ส่วนแนวก็เละเทะ น่านฟ้าผมยังครองน่านฟ้าไม่ได้เนี่ย ปัญหาเหมือนกันนะฮะ เป็นปัญหาอยู่พอสมควร การครองน่านฟ้าไม่ได้ <laughs> มันควรจะครองได้นานแล้วเนี่ย แต่มันครองไม่ได้ครับ ศัตรูมัน ปั๊มได้ดีกว่า ผลิตมาได้เยอะกว่า อืม ก็ ไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่อย่างว่านะ <laughs> บางจุดนี่มันโดนตีโต้เนี่ย เออ เวร เวรกรรมจริงอ่ะ เออ เดี๋ยวดูถนนดิ รู้สึกว่า <laughs> อ๋อ ถนนยับไปแล้วนะครับ สองเส้น โอ้ ตรงนี้แดงเลย คือโดนบอมเบอร์ข้าศึกมันทิ้งระเบิดนะฮะ รัวๆ ฉัน ฉัน <laughs> อยากได้กองทัพอากาศเพิ่มนะ แต่มัน มัน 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 มันมีไม่พอ <laughs> เอ่อ โอ้ เครื่องบินสกัดกั้นเรา เออ เรากำลังปั๊มอยู่นะครับ เป็น เป็นเครื่องบิน เอ่อ สกัดกั้นระยะไกลนะ เป็นเครื่องบินขับไล่เนี่ย แต่พิสัยมันไกลหน่อย มันคุ้มกันบอมเบอร์ได้นะ โอเค เมื่อยึดได้แล้วก็เชื่อมกันนะ เส้นทางก็จะเชื่อมกัน เดี๋ยว เอ่อ เรือก็จะขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะไม่ขาดเสบียงแล้วนะครับ ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ก็ยึดได้สองที่แล้วนะครับ เป็นจุดยุทธศาสตร์ของจีนทั้งสองที่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวจีนยอมแพ้ จีนน่าจะนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ากองทัพกบฏแบบนี้มันจะยอมหรือเปล่า เมืองหลวงก็ยังไม่แตกด้วย แต่เป็นจุดยุทธศาสตร์สองจุดนะฮะ เอ่อ กองกำลัง อืม โอ้โอ้ โอเค โอเค จีนกลับไปสงบสุขแล้วใช่ไหม อ่า เรามา <laughs> มอบ มอบ มอบความสุขให้ประชาชนชาวจีนนะฮะ <laughs> โอ้โอ้ เอ่อ M เอ็ม พี เราทำหน้าที่ได้ดีขึ้นนะ ค่าปราบปรามสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นส่วนใหญ่แล้ว อืม เออ มันก็ มันก็ยังไงเดีย อ่ะ มาตรงนี้แล้วกันนะ เอ็ม พี ก็ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นนะ เป็นพื้นที่สีเขียวเยอะขึ้นด้วย เห็นได้ชัดเจนเลย แล้วเราอัพเทคโนโลยีอะนะ อืม โอ้ หลายจุดผมก็ ดูท่าแล้วก็แพ้นะฮะ อย่างว่า ตายรัวๆ ตรงนี้จะปิดทิ้งดีไหมเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่ของเราใช่ไหม เราโดนจม ฉันเกลียดเรือดำน้ำจริงไง คอนวอย กระเบียงอ๋ออัปเกรดสามสี่สี่ ไม่มันก็ก็ไม่เชิงว่ะ <sighs> ผมควรจะอัพถนนดีไหมเนี่ย ไม่ที่มันก็ขาดอะนะอืม ไม่ไม่ดีเท่าไหร่อะ แต่คนเราไม่พอด้วยอะมัน แนวหน้าเนี่ยมีทรัพยากรขาดอยู่มันมันไม่ไม่เชื่อมันไม่ส่งเข้ามานะ เป็นยังไงวะเนี่ยมันแย่แล้วเนี่ย ยิ่งลึกก็ยิ่งเขียวๆนะครับเนี่ย รู้สึกว่าแบบเอ่ออเมริกาก็ตีโต้ได้ได้ดีขึ้นนะ โอ้ขาย เอช คิว ผมมั่วเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดคลิปนิดนึงนะครับ ก็คือผมจะปรับ เอช คิว ใหม่ก็คือเอากอง เอช คิว ระดับล่างเนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วให้เชื่อมตรงกับ เอช คิว ใหญ่ไปเลยนะครับ ถึงโบนัสมันจะได้น้อยนะครับ แต่ว่าสาย เอช คิว จะไม่ขาดนะครับ แต่โบนัสมันจะได้น้อยนะครับ น้อยน้อยค่อนข้างน้อยอ่ะน้อยมากเลย แต่โบนัสเอ่อแต่ผมไม่สนละ แต่ว่าผมจะเอาให้มันเชื่อมตลอดดีกว่า <laughs> โอเค ไม่ยุบไม่ยุบทิ้งดีกว่า <laughs> ละโลเลจริงเลยนะเนี่ย อเมริกาไม่ยอมแพ้ที เออไม่ยุบทิ้งแล้วนะฮะโลเลแล้ว <laughs> เออเครื่องบินกองทัพอากาศข้าศึกเหนือกว่าของผมเนี่ยเออผมเอาเครื่องบินในนี้ออกดีกว่า แล้วก็โปรยยุทธภัณฑ์เนาะ เอ่อ air support นะฮะสนับสนุนทางอากาศนะครับ ยุทธภัณฑ์ต่าง บินไป มันก็ เออ ทำไมอ่ะ <laughs> มันจะขอผ่านแดนผมทำไมฮะช่างมัน <laughs> คือจะสนใจทำไมใช่ไหม เหลือญี่ปุ่นโดนจมอีกแล้ว ที่นี่เหรอ อ๋อ เหรอ ทำไมทำงี้อ่ะ ค้าขายกับไอ้นี่เหรอ โอเค เดี๋ยวตัดสายทิ้งเนี่ย ประเทศ เอ่อ ประเทศอะไรวะ เออเออไม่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 กดผิด ไหนวะ นี่ไง นี่ไง เป็นน้ำมันเนาะ ค้าขายน้ำมัน ช่างมันนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เรือจม โอ้ย ปวดไต ปวดไต กองทัพอากาศผมจะสู้ได้หรือเปล่า ยังไม่รู้เลยเนี่ย เครื่องบินมันก็ดีอะนะ แต่เครื่องบินมันรู้สึกจะเหนือกว่าหรือเปล่า โอ้แย่แล้ว เอ้ยผมจะเล่นบ้างดีไหมเนี่ย เออทิ้งระเบิดโลจิสติกเนี่ย ทิ้งระเบิดระบบขนส่งนะ ทำลายได้มันก็ดีนะผมว่า เพราะว่ามันจะทำให้ขาดเสบียงปัญหาเดียวกันมันจะเกิดอะก็คือขาดเสบียงทั้งคู่ <laughs> ถ้าศึกตัดลงมาใช่ไหมพื้นที่เล่นมันจะเยอะขึ้นนะ ผมก็ต้องรอฟื้นนะครับ ต้องรอเสบียงเข้ามา แต่เสบียงมันมาช้าจังเลย ปัญหาเหมือนกัน สร้างถนนเพิ่มไหมล่ะ เป็นตัวย่อนะครับ ไอ้ตัวนี้เวลาเราเอามาชี้นะครับ จะมีตัวย่ออยู่นะครับ อันนี้เป็นตัว C ใหญ่นะครับ เป็นสีสีเหลืองเนี่ย L ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นสร้างนี้เลย ก็ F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  ถนนนะ เน้นถนนไปเลยดีไหม เราจะเน้นถนนดีไหมล่ะ ไม่แน่ใจกัน พูดคนเดียวอีกแล้วนะ <laughs> ช่างมันนะ ช่างมัน ช่างมันนะ พลล่มมันก็ไม่ไม่มันมันไล่ จะมีความหมายอะไร เอ่อ สามลำนะครับ เครื่องบินที่ระเบิดไม่เอานะฮะ ผมต้องการ เครื่องบินขับไล่มากกว่า <laughs> ฉันเกลียดเธอ เอ่อ <laughs> ดูยังไงมันก็ไม่ถือว่าได้เปรียบเนี่ย เมื่อไหร่กูจะได้เปรียบจริงๆวะเนี่ย <laughs> อเมริกาไม่ก็สู้ชิบหายเลยนะ <laughs> เอ่อ ญี่ปุ่นอยู่นี่ อเมริกาอยู่นี่นะ สนามบินเราก็ยึดได้แล้วนะ เอ่อ ตรงนี้มีทหารอยู่เยอะอยู่ โอเค ตายพอสมควรด้วย ด้านเทคโนโลยี วิจัย อ๋อ อันนี้ เอา เอาเพิ่มอีกขั้นหนึ่งแล้วกันนะ เพิ่มอีกขั้นหนึ่ง ผลิตอะไรที่เราขาดล่ะ น้ำมันอ่ะ น้ำมันเราขาดแล้ว เราเริ่มขาดแล้ว เอาน้ำมันได้นะ แร่ แร่มีอยู่ เอ่อ พลังงาน อันนี้ก็เป็น อ่า เหมือนกัน พลังงาน พลังงาน น้ำมัน เชื้อเพลิง นิวเคลียร์เราก็ไม่ได้เล่นนะ อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เฮ้ย กูจะชนะหรือกูจะแพ้วะเนี่ย อ่าฮะ ไม่ดีเลย เอ่อ ไม่ไม่ไม่รอฟื้นไปก่อนดีกว่า รอฟื้นไปก่อนดีกว่า รอฟื้นไปก่อนดีกว่า จะเห็นว่าสายมันเป็นเส้นปะสีแดงอย่างนี้นะครับก็คือมันไกลเกินไปมันไกลจากกองบัญชาการเกินไปถ้าเราย่อยกองบัญชาการเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละแต่ถ้าเป็นกองบัญชาการขนาดใหญ่มันก็อย่างว่ามันจะดีกว่านิดนึงนะ เอ่อดีกว่าตรงที่พิสัยแต่โบนัสจะได้น้อยกว่านะกองบัญชาการนี่ยิ่งกองบัญชาการย่อยแค่ไหนมันก็ยิ่งได้โบนัสดีขึ้น โอเค ตัดตัดตัด ดูซิว่าผมจะตัดได้ไหม ถ้าตัดได้ตัวนี้ก็จะโดนล้อมแต่ว่ามันก็มีโดนล้อมอยู่นิดเดียวอ่ะ ผมก็จะมาดูอยู่เรื่อยเลยนะครับไอ้ตัวนี้ จมเรือจมเรืออเมริกาได้แท้มากดดู เพื่ออะไรมันเด้งอยู่เรื่อยเลย แต่มันก็กดปิดได้ครับมาคลิกขวาก็ปิดได้เลย ตัวไหนที่เราไม่ชอบใจกวนใจเรามากเกินไป อ๋อมันกะจะล้อมตัวนี้ด้วยใช่ไหม อ้าวตัวนั้นเราลืมลืมปิดอีก <laughs> เยอะแต่ตัวจริงๆเลยเรา เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไหมล่ะมึง <laughs> อ่ะปิดแม่งนะ ไม่ชอบ โอเค ก็ ให้หน่วยนี้เข้าตีนะครับส่วนหน่วยนี้ก็หยุดไป แค่นั้นแหละ อืม อันนี้ล่าถอยใช่ไหมแต่อันนี้เราก็ตีให้มันล่าถอยไปที่จุดนี้แต่จุดนี้เราจะยึดก่อนนะ จะเป็นของเราข้าศึกก็จะตายห่า หลักการก็ง่ายๆนะ อืม โอ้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  อืม เหนื่อยจี ทำไมทำไมทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้วะ เอ่อโอเค จะป้องกันดีไหมเนี่ย <laughs> หน่วยจีนี่กลัวแนวแตกเหมือนกันนะเพราะว่าจีพวกนี้ไม่มีไม่มีผู้บัญชาการนะ เป็นจีเปล่าๆไปเปลือย คือนี่แหละเรือดำน้ำ <laughs> นี่แหละเรือดำน้ำอ่ะควานยังไงมันก็ <laughs> มันก็ยังหาไม่เจอ แม่ง พอรู้ว่าอยู่ที่หนึ่งก็หนีไปอยู่อีกที่อีกแล้วเลวจริงเลย อีเรือดำน้ำแห่งสวย ฐานทัพเรือมันอยู่ไหนวะ เออ เมื่อไหร่ฉันจะตีมันแตกวะเนี่ย เออมามาขึ้นมา Special ฝึกทหารระดับสูง ไม่อยากจะฝึกเท่าไหร่ อืม เฮ้ย มีหน่วยรถถังเสร็จ รถถังเราก็เน้นรถถังเบาด้วยดิ ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ อยากจะกวาดเรือดำน้ำให้สิ้นไป ทำไม่ง่ายเท่าไหร่ ยังไงมันก็ต้องใช้กองเรือนะ อ๋อ เสร็จอีกแล้ว ปล่อยมันไป จะจะได้เครื่องบินอีก สี่ฝูง พอสมควรอยู่ ได้อยู่ เอ่อ จบศึกกับอเมริกาผมก็ ไม่มีอะไรทำผมก็จะกวาด พวกเนี่ยแหละ ในทวีปอเมริกาเล่นนะขำๆ <laughs> ผมจะไม่ช่วยยุโรปหรอก <laughs> เยอรมันมันทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ไม่บุกโปแลนด์สักที <laughs> บุกแต่ฝรั่งเศส โอ้โหเยอรมัน อ๋อ มีนอร์เวย์ไปแล้วนะ สวีเดนอะ สวีเดนไม่ยอมบุกนะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราพึ่งพาตัวเองก็ได้นะ เดี๋ยวไม่ง้อ ไม่ง้อเยอรมันแม่ง ไม่ช่วยแม่งเลย รอให้โซกองทัพแดงบุกเบอร์ลินไปเลยนะ <laughs> แล้วเราค่อยไปเป็นฮีโร่นะ <laughs> จะสู้ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ยกองทัพแดงเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับ กำลังผลิตอาจจะน้อยกว่า ยู เอส นะ แต่ กองทัพมันโคตรเยอะเลยนะครับ ในเกมนี้ก็โคตรเยอะเหมือนกันนะครับ แถมยังมีโบนัสอีกนะฮะ เวลาเราบุกสวนเข้าไปนะถนนก็เน่า หิมะก็ตก <laughs> แบบสุดยอดแห่งความเน่าอะครับ บุกโคตรยากเลยทีเดียว <laughs> ยากอยู่ระดับหนึ่งเลยอ่ะ อืม อ่าโทษทีนะ อาจจะหยุดคลิปบ่อยนะ เพราะว่าจริงๆก็คือผมต้องเอาหยุดหยุดเพื่อทำงานนะครับ แล้วก็เชื่อมกัน เชื่อมเอาคลิปมาเชื่อมกันด้วยโปรแกรมอีกที แต่จะไม่ไม่ไม่ตัดเท่าไหร่ไม่ตัดหรอก ปกติผมจะไม่ตัดนะ <laughs> ผมก็เชื่อมมันเฉยๆ ตอนแรกจะพยายามความเร็วสี่นะ แต่ว่านะ อย่างว่าความเร็วสี่เถอะ น่าจะคุมไหวอยู่แล้ว ความเร็วสี่แค่นี้ จิบจิบ อะไรวะ มาก็แพ้แล้ว มันไม่ได้ มันไม่ขาดอะ ไม่เข้าใจจอร์จเลย โอ้ ไม่เอา หัวไม่ยุ่งกับมึง เทคโนโลยีจรวด จรวดก็ ถ้าเราถ้าเราจะวิจัยเจ็ตเนี่ย เราต้องวิจัยเทคโนโลยีจรวดตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะวิจัยจนถึงนี้นะครับ มันก็จะปลดเครื่องยนต์เจ็ต เครื่องยนต์เจ็ตก็คือการทำงานของ เอ่อ มันจะมีตัวตัวนอนอยู่ตัวหนึ่งเป็นเป็นจานล้อเอ่อเป็นจานนอนแบบมันจะมีแบบแนวนอนกับแนวตั้งใช่ไหมถ้าของอังกฤษจะเป็นแนว เขาเรียกอะไรล่ะแนวตั้งจานเดี่ยวใช่ไหมอ่าจานเดี่ยวแนวตั้งปะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจะมีสองแบบมีแบบของอังกฤษกับแบบของเยอรมันนะแบบของเยอรมันจะให้กำลังดีกว่า เอ่อ เราก็ยังไม่ได้วิจัยนะ เจ็ต เจ็ตเราก็ไม่ได้วิจัย นิวเคลียร์เราก็ไม่ได้วิจัย แล้วถังกลางเราก็ไม่ได้วิจัย <laughs> อ๋อวิจัยอยู่นี่หว่า วิจัยตอนไหนไปเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ วิจัยตอนไหน เอ้ยแต่รถถังกลางมันก็น่าใช้อยู่หรอก แต่เราไป รถถังเบาเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> อ๋อใช่เราอ๋อโอ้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  โอ้ มันมันดูไม่เหมือนเราจะชนะเลยเนี่ย <laughs> แพ้ไปสองแนวแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอ้แผนที่อากาศผมจะเห็นชัดเจนเลยนะเพราะว่าเราโดนทิ้งระเบิดสี่จุด ห้าจุด โดนทิ้งระเบิดด้วยกันห้าจุดด้วยกัน เอ่อมีการบินปะทะกันสองจุดนะครับ อันนี้เป็นรูปดาบดาบไขว้สำหรับเอ่อ Air Map Mode Air Mode ใช่ไหม Air Mode Air Map Mode เออก็จะมีบอกอยู่อันนี้ก็ปะทะกัน ยู เอส สอง โอเค อันนี้ไม่ต้องปฏิบัติการ เดี๋ยวตก ต้องคอยดู เครื่องบินนี้เป็นอะไรที่ต้องคอยดูนะ ไม่ดูไม่ได้ ไม่ดูมันก็เสี่ยงของมัน ไม่เป็นไร มันเล่น มันเล่น มันเล่นทิ้งระเบิดโลจิสติกของเราใช่ไหม เออ ทิ้งโลจิสกลับครับ ทิ้งเฉพาะตอนกลางคืนดีกว่า เออ เดี๋ยวผมปฏิบัติการเฉพาะตอนกลางคืนนะ ได้มีเวลาพักฟื้นตอนกลางวันนะ ไม่ ไม่ได้บินทั้งเช้ากลางวันเย็น เออ เสบียงเราขาดหลายจุดจริงๆอ่ะ เป็นปัญหาที่ งี่เง่ามาก แล้วก็น่าเบื่อมาก อืม หกสิบสอง ยังไงก็ต้องบินอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมทิ้งโลจิสติกมันกลับนะ คือไม่ไหวแล้วอ่ะ เอ่อ การทิ้งโลจิสติกเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเหมาะกับการ ชะลอทัพข้าศึกมากกว่า แล้วก็ตีโต้ เออ ไปตีโต้มากกว่า โอเค ไอ้นี่ไม่ต้องทิ้งโลจิสหรอก บินสกัดกั้นแทนนะ เปลี่ยนบินสกัดกั้นแทนนะ มันก็ พอมี point ในการโจมตีทางอากาศอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีเลิศนะ ย้ายฝูงสองฝูง โอเค สาม สอง กองทัพอากาศนี้ต้องดูบ่อยๆ เพราะว่ามันจะปะทะอยู่เรื่อยๆ จะเห็นอยู่ว่ามีการปะทะอยู่เรื่อยๆ เราก็อยากอัพเทคโนโลยีนะมัน มันก็มีความต้องการไปหมดอะเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆนะมันจะแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่ฮะ แต่ถามว่าอัพทันไหมสร้างทันไหม <laughs> อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่า มันก็มีเอ่อเหมือนข้อจำกัดของมันนะนะ เอ่อ เอ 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 แบบเคลื่อนที่ หน่วย ทหารช่างฮะ แล้วแต่ว่าเราจะผสมหรือเปล่าหรือไม่ผสมก็ได้นะจะเพียวๆก็ได้แต่ถ้าผสมจะได้โบนัสด้วยนิดหน่อย ไม่เยอะนะนิดหน่อย เอ่อ ป้องกันจุดยุทธศาสตร์ด้วย พวกทหารพวก หน่วยจีมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะเพราะว่า มันก็มีจุดอ่อนของมันนะครับก็คือมัน มันช้ามันเต่า โอเค จะเอากองเรือไปที่นี่ มีทหารอยู่ตรงนี้มีพลล่ม เอ่อมี เอช คิว เอช คิว นี่ผมต้องลบทิ้งจริงๆมั้งเนี่ย สงสัยจะต้องเอาแบบเป็น เอช คิว รวมเป็น เอช คิว ใหญ่ไปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแพทหน้านะครับเดี๋ยวต้องทำ เอช คิว ใหญ่ไปแล้ว คือขี้เกียจดูแลมากครับ <laughs> ง่ายๆสั้นๆก็คือขี้เกียจดูแลมาก <laughs> เอออันนี้มันบุกเข้าไม่เข้าแล้วนี่ แตกมาด้วยนะ อะไรวะฝ่ายบุกเขาไม่ใช่เหรอ อืมผลิตผลิตไอ้กล่องพวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับ ก็บวกค่าละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ป่ะบวกค่าละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเยอะอยู่ เนี่ยเห็นเครื่องบิน ยู เอส มาบินเหนือหัวเราอยู่บ่อยๆเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเอ่อกลาง ไอ้พวกนี้ทิ้งระเบิดคนได้ดีด้วย แต่มันเอามาทิ้งระเบิดโลจิสติก อืม เดี๋ยวต่อ patch หน้านะครับเดี๋ยวจะพยายามนั่งทำในวันเดียวไปเลยนะครับมันก็จะได้หลายๆ patch อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำอัพไปเรื่อยๆเปื่อยๆครึ่งวันก็อัพเสร็จแล้วอัพเสร็จแล้วมั้ง นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับก็ขอบคุณนะฮะ <laughs> เป็นกำลังใจ มันก็จะติดติดงานนะครับผมก็ไม่อยากจะ ทำในระหว่างไอ้ตรงนี้เท่าไหร่เพราะว่ามัน มันเหมือนกับแบบอารมณ์ผมมันจะไม่ได้อะ <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราทำไปแล้วก็เอามาเชื่อมด้วยโปรแกรมมาก็ได้เนาะอืมก็อาจจะลุกช้าอยู่ค่อนข้างช้าแล้วเนี่ย <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้ามันมันจะดูช้าเกินไปนะครับก็นะจะพยายามทำให้ดีขึ้นนะฮะขอบคุณครับ